She goes her own way, like I don't give a damn girl. And my God, she owns it. So many heartbreaks, goes back to twenty fourteen.
เขาเรียกนกนะเสร็จ ปุ๊บมันก็เกาะอยู่บน
And I think that she knows it.
หัวเขาอะ
เขาเป่านกหวีดเรียก
ก็
And
มัน
เออมันก็เกาะอยู่
if you've seen her, I know that you would believe it.
บนหัวเขา แล้วมันก็ไม่ลงเลยน่ารักดีอะ
'Cause I, I know that you'd want her to.
วันนี้เรากินอาหารได้ไม่เยอะนะตอนเช้า
Yeah, I do.
อืม
Everyone's taking the shot.
อืมเขาโรยเกลือโรยพริกไทยมาแล้วนะเราก็ซัดเลย
Crazy when she's looking like that. The way she's moving makes her want it so bad. Gets the attention that we wish that we had. Yeah, it's almost cruel, 'cause I want her to. Oh yeah, I'm running in circles just to make her react. My heart is racing, yeah, I want her so bad. I wanna kiss her, but I know for a fact that she's way too cool. But I want her to.
ไฮสวัสดีทุกคนก็มาพบกับพับกบพบกับถูกแล้ว พบกับพวกเราสองคนอีกแล้วนะครับท่านไม่ใช่ พบกับพวกเราสองคนอีกแล้วนะครับจากช่องแป๊ปเดียวเดี๋ยวมาตอนนี้เราก็ยังอยู่กันที่ขอนแก่นนะฮะก็เป็น
ต่อจากคลิปที่แล้ว
ต่อจากคลิปที่แล้วนะฮะก็เป็นเป็น อี พี สุดท้ายของทริปนี้แล้วกันเพราะว่าพรุ่งนี้เราก็จะเดินทางกลับกรุงเทพแหละวันนี้เราก็มาพักกันในตัวเมืองนะครับโรงแรมที่เราพักเนี่ยมีชื่อว่าแอดลิบขอนแก่นที่พักเนี้ยแบบอยู่ใกล้ๆกับเซ็นทรัลเลยแต่ว่ามันเป็นโรงแรมเปิดใหม่เนาะแล้วก็ห้องพักของโรงแรมเนี่ยก็คือเราอยู่ชั้นที่ยี่สิบสามใช่ไหมครับจะมองเห็นวิวรอบขอนแก่นแบบหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเลยที่โรงแรมเนี้ยจุดเด่นของเขาเลยก็คือจะเป็นในส่วนของสระว่ายน้ำที่อยู่ชั้นยี่สิบแปดเนาะแล้วก็จะมีเป็นการ์ดปิดเหรอที่เป็นสะพานแก้วออกไปอ่ะเออให้เราไว้ถ่ายรูปอยู่ชั้นยี่สิบแปดเหมือนกันเดี๋ยวเราว่าเราจะขึ้นไปแต่ทีนี้เราจะพาทุกคน room tour ก่อนว่าห้องที่เราอยู่เนี่ยภายในห้องเนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะมาเริ่มตั้งแต่เราเดินประตูเดินจากประตูเข้ามาเลยนะเข้ามาเนี่ยเราก็จะเจอกับที่นอนเป็นแบบ king size นะฮะแล้วก็ข้างๆเตียงนอนเนี่ยก็จะมีเป็นในส่วนของโซฟาแล้วก็จะมีเป็นพวกโต๊ะอาหาร แต่ที่เราอ่ะแปลกใจก็คือตู้เย็นของเขาเนี่ยก็คือให้เป็นตู้แบบตู้ใหญ่มากเป็นตู้เย็นแบบ สี่ คิว ห้า คิว ประมาณเนี้ยก็คือเป็นตู้เย็นใหญ่มากแล้วก็มีไมโครเวฟอีกส่วนใหญ่เวลานอนโรงแรมเราจะไม่ค่อยเจอไมโครเวฟแต่ว่าตู้เย็นเนี่ยเราจะจะเจอแต่ว่าเออมันก็จะเป็นตู้เย็นแบบไม่ได้ใหญ่มากขนาดนี้แล้วก็ก็จะมีพวกเครื่องทำกาแฟมีในส่วนของชาต่างๆนะครับ มีโต๊ะให้เรานั่งทำงานนะฮะแต่ว่าก็คือตัวโต๊ะเนี่ยก็สามารถมองเห็นวิวได้เลยซึ่งเรารู้สึกว่าแบบมันก็เหมือนแบบเรามานั่งเปลี่ยนบรรยากาศนะ อีกส่วนหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันสวยไม่แพ้กันเลยแล้วก็เซอร์ไพรส์มากๆเลยก็คืออ่างน้ำนะฮะอ่างน้ำตรงนี้ก็คือเขาทำอ่างน้ำมาแล้วก็สามารถแบบนั่งมองวิวได้ด้วยอันนี้คือแบบสวยมากค่อนข้างที่จะทำออกมาดีอะไรเงี้ยแล้วก็ในส่วนของห้องอาบน้ำนะฮะก็เขาก็จะแยกโซนเปียกก็จะเป็นในส่วนของฝักบัวนะครับแล้วก็ก็จะแยกเป็นตู้กระจกออกมาเป็นในส่วนของอ่างล้างหน้าในส่วนของห้องที่เอาไว้ทำธุระสุขภัณฑ์ก็จะแยกออกมาไม่ได้เข้าไปรวมกับส่วนของห้องอาบน้ำนะครับ ห้องพักเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะทุกคนก็คือในส่วนของราคาห้องพักเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณห้าพันกลางๆนะไปถึง หกพัน เราจองผ่านตัวเอเจนซี่มามันก็จะราคาแบบมีขึ้นมีลงตลอดเวลาอะไรเงี้ยคือมันเป็นห้องที่ค่อนข้างที่จะครบนะแล้วก็วิวสวยอันเนี้ยต้องยอมรับเลย
แต่ว่ามันก็อยู่ใจกลางเมืองด้วยนะถ้าพูดถึงอ่ะอืมมันก็จะมีตลาดร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะครบอยู่อะ
อืม ก็เดี๋ยวเราจะพักกันสักแป๊บหนึ่งนะเพราะว่าเราก็ขับรถมาประมาณเกือบสองชั่วโมงแล้วเดี๋ยวอีกสักพักอ่ะเราก็จะพาทุกคนขึ้นไปไปดูชั้นยี่สิบแปดเนาะอ๋อเขาบอกว่าชั้นยี่สิบเจ็ดเป็นชั้นห้องอาหารเนาะ
ใช่
ซึ่งห้องอาหารเนี่ยก็คือเดี๋ยวเราจะขึ้นไปตอนเช้าเนาะไปเดี๋ยวเราไปชั้นยี่สิบแปดอีกสักแป๊บนึง โอเคครับก็
เราออกมา
เราออกมาจาก
เที่ยว
อ่าโรงแรมนะฮะอย่างที่ทุกคนเห็นก็คือที่เราอยู่กันตรงนี้ก็คืออ่าเป็นบึงทุ่งสร้างมันจะขับออกมาจากนอกตัวเมืองประมาณสักสิบนาทีได้แต่เราว่ามันบรรยากาศมันดีมากเลยนะทุกคนแบบช่วงแบบพระอาทิตย์ตกอะไรเงี้ยแล้วก็มันเป็นลานทุ่งกว้างๆเลยอ่ะแล้วเขาก็ปลูกหญ้าเป็นแบบสีเขียวๆ
มันเป็นทุ่งหญ้า
น่ารักมากตรงทางเข้าอ่ะนะมันก็จะเป็นเนิน สูงๆสองเนินนะอันนั้นถ่ายรูปสวยเลยอะทุกคนลองมาแล้วก็ไปหาไปนี่ไปถ่ายรูปตรงนั้นได้ แล้วทีนี้เราก็เลยขับเข้ามานิดนึงเพื่อที่จะมาแบบเออดูหามุมถ่ายลงถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมาอัดคลิปด้วยเพื่อได้จะได้ให้ทุกคนได้ดูว่าบรรยากาศโดยรอบมันเป็นยังไงเออส่วนช่วงเย็นๆอย่างเงี้ยก็มีคนมาวิ่งมีคนมาถ่ายรูปมีอะไรเงี้ยก็
คนมาวิ่งมาปิกนิกด้วยมีนั่งกินข้าว
อืมมีแบบปิกนิกมีนั่งกินข้าวกันอะไรเงี้ยบรรยากาศดีอยู่นะแบบนั่งชิลๆสองคนตามภาษาคนละกัน เนี่ยแล้วก็ทิ้งรีโมทรีโมทไว้หมดเลย ทุกคนลุงคนนี้เขา เขาเรียกนกนะ แล้วนกอะมันก็บินไปหาเขา เสร็จปุ๊บมันก็เกาะอยู่บนหัวเขาอะ
เขาเป่านกหวีดเรียกมัน
ก็ เออแล้วมันก็เกาะอยู่บนหัวเขาแล้วมันก็ไม่ลงเลยน่ารักดีอะ ดูดิ อารมณ์เหมือน ถ้าเคยเคยไปอ่างแก้วก็จะประมาณนั้นนะหลายๆคนก็มานั่งทำกิจกรรมมานั่งปิกนิกมาอะไรอย่างเงี้ยมา เดินเล่นออกกำลังกายเราเริ่มหิวแล้วอะเดี๋ยวเราจะไป
ใช่
หาอะไรกินแล้ว
เพราะว่าน้องคนนั้นน่ะน้องคนนั้นน่ะเขากินไก่ย่าง
ในแผนเรา กินไก่ย่างโชว์พวกเราใช่ปะ
อืมอืมได้
ก็คือในแผนเราอะเราว่าจะไปตลาดต้นตาล
ต้นเจอ
ไป ซึ่งเราก็จะไปหาอะไรกินที่นั่นแหละเสร็จแล้วก็
ถ้าไม่อิ่มเราก็จะไปหาอะไรต่อ
ถ้าไม่อิ่มเราก็จะไปหาอะไรกินต่อ
ใช่
แต่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้กินอะไร
แล้วถ้า แล้วถ้าไม่อิ่มอีกเราก็จะไปหาอะไรกินอีกเรื่อยๆใช่
ใช่เราก็จะกินให้ตัวบวมไปเลย
ใช่แล้วก็จะกินให้อิ่มมาก
เออแต่เราจะไปตลาดต้นตาลต่อนะ
ว่าเราหิวมาก อย่าไปเจอกันที่ตลาดนะ
เอออย่าไปเจอกันที่ตลาดนะ
ที่ตลาด
ไปกัน
เนี่ยเห็นปะเล่นกับแมวเยอะมันจะเป็นอย่างเงี้ยเห็นไหม
<laughs>
หนูอะนะ
เออเขาบินเครื่องบิน ว้าว อันนี้เราอยู่ร้านที่
อยู่ร้านพี่อะไรอ่ะ
อยู่ที่ร้าน
พูดไม่รู้เรื่องเลยอ่ะเธออยู่ที่ร้านโจ๊กก๋วยจั๊บต้มเส้นบัตรคิว มันชื่อนี้อ่ะ
เราก็สั่ง อ่าเป็นก๋วยจั๊บแล้วก็ต้มเส้นนะครับแล้วก็มีเป็นหมูยอที่สั่งเพิ่มไป แบบคนเยอะมากเลยอ่ะที่ร้านเขาคือแบบ ที่ร้านคือแบบคน มาสั่งเรื่อยๆเลยแต่ส่วนใหญ่ก็คือจะสั่งกลับบ้านเนาะ
สั่งกลับบ้านต้องรับบัตรคิว
เออถ้าสั่ง
แต่ถ้ากินที่ร้านให้หาโต๊ะนั่งแล้วเขาจะมารับออเดอร์เลย
ใช่ก็คือวิธีการของเขาแหละ
อืม
โอเคทุกคนอ่าอาหารเราก็มาแล้วนะเขาสั่งก๋วยจั๊บมาแล้วก็ต้มเส้นแล้วก็มีหมูยอมาด้วย อันนี้คือหมูยอนะครับ
อืม
อืมอร่อย
ถ้ามาหูยอใหญ่
ก๋วยจั๊บของเขาก็จะมาเป็นก๋วยจั๊บน้ำใสแล้วเส้นอ่ะมันก็ไม่ได้เป็นเส้นก๋วยจั๊บเหมือนแบบเส้นม้วนๆอ่ะมันเป็นเส้นแบบ
ต้องคน มันเป็นเหมือนเส้นแกงหมี่ป่ะ
เส้นกลมๆ อืม คือหมูให้กระดูกมาเยอะมากให้เราแทะเล่นอันนี้เป็นอะไรต้มเส้น
ใช่
ต้มเส้นไปมันเป็นเส้นวุ้นเส้นเนาะ
อืมใช่ไหม
ใช่เราก็มากับตีนไก่ป่ะ
ใช่
รวบผมเลย ขอลองกินต้มเส้นหน่อย ได้กลิ่นเหมือนซีอิ๊วเยอะเลยใช่ป่ะ
อืม
เราเล่นกระดูกตีนไก่ก่อนเลยครับ อันนี้ตีนไก่ครับ ดูดกระดูกเลย ตอนนี้ก็กินไปนะครับ อืม เป็นร้านที่แบบคนเยอะมาก แล้วเหมือนคนก็เข้ามากินเรื่อยๆเลย หมดแล้ว นั่นก็คำสุดท้าย อร่อยมากนะเฮ้ยอร่อยมากครับก็ถามจะบอกว่าอร่อยมากครับใช่ป่ะแล้วก็จะถามเธอว่าอร่อยไหม ก็เลยถามเป็นอร่อยมากไหม ก็ใครมาขอนแก่นก็แวะมากินก็ได้ อร่อยดีแล้วก็ราคาไม่แพงเลยถ้าใครอยากแบบมาถึงแล้วจะมามากินที่ร้านนะก็คือเดินมาที่โต๊ะเลยเดี๋ยวจะมารับออเดอร์ถ้าแบบสั่งกลับก็คือต้องรับบัตรคิวที่หน้าร้านคืนนี้เราก็คงกลับไปที่พักแล้วก็ไปนอนแล้วแหละ แล้วเจอกันอีกทีพรุ่งนี้เช้า ได้ไหม เดี๋ยวจะนั่งข้างใน ได้ครับ สวัสดีทุกคนตอนเช้านะก็ตอนนี้ก็มาเป็นมาทานอาหารเช้าที่เนี่ยเขาก็จะมีเป็นเบรคฟาสต์รวมอยู่ในค่าโรงแรมจริงๆมันก็เหมือนกับหลายๆโรงแรมที่มันมีอาหารเช้ารวมแล้วอะไร อ๋อวันนี้มันมีเมนูพิเศษนะเป็นทงคัตสึแล้วก็มีนี่ด้วยหมูย่าง แย่งกันน่าดูเลย
อืม
มันเป็นมันหมูย่างแบบมันอ่ะ วันนี้เรากินอาหารได้ไม่เยอะนะตอนเช้าตอนเที่ยงเราก็ไปกินเราจองร้านอาหารไว้น่ากินมากแต่จะอดใจกับอาหารเช้าโรงแรมได้หรือเปล่าเรา
อันนี้อยากกินอ่ะ
เราเข้าไปเอาใหม่แล้วแหละวันนี้เรากินอาหารได้ไม่เยอะนะตอนเช้าเราจองร้านอาหารไว้เพราะว่าก็อร่อยนะรสชาติแต่ว่าที่นี่เหมือนจัดวางอาหารสวยนะ เราจะมาลองตัวคัตสึทงทงคัตสึทงคัตสึราเมนนะครับ เส้น กินหมูหน่อยหนึ่ง ได้อยู่ แค่นี้พอดี นี่แต่ข้าวผัดก็อร่อยนะเนี่ย นี่เป็นไก่ผัดพริกไทยดำ วันนี้เรากินอาหารได้ไม่เยอะนะตอนเช้าเราจองร้านอาหารไว้เหมือนด้วยความที่มันเป็นโรงแรมเนาะเขาก็จะไม่ได้ทำรสชาติจัดเหมือนคนไทยกินอะไรเงี้ย เพราะว่ามันอาจจะต้องรับลูกค้าต่างชาติ โอเคครับก็เรากำลังเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมแล้วเนาะถือว่าแบบเป็นโรงแรมที่ค่อนข้างโอเคเลยนะแล้วก็ใหม่ด้วยแล้วก็พนักงานก็คือบริการดีที่สำคัญคือแบบแต่งตัวน่ารักมาก
เออพนักงานแต่งตัวน่ารักมาก
ชอบแบบความพนักงานแต่งตัวน่ารักอะไรเงี้ยแล้วก็อาหารก็โอเคนะอร่อยแต่ที่เราชอบอีกอย่างก็คือเรื่องของวิวนะด้วยความเป็นตึกสูงอะวิวมันก็จะสวยวิวของขอนแก่นปะเออวิวเมืองขอนแก่นมาขอนแก่นแหละจะให้เป็นวิวที่อื่นได้ไง โอเคตอนนี้เราก็มาถึงที่ร้านลาบโต๊ะแดงแล้วนะครับบรรยากาศร้านก็เป็นแบบสไตล์เหมือนแบบน่าจะเป็นร้านนั่งชิลด้วยเพราะว่าก็จะมีพวกเครื่องดื่มแบบเครื่องดื่มแบบนั้นอะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเหมาะกับแบบคนที่อยากสาย hang out อะเนาะเอาจริงนะทุกคนแบบร้านเขาก็สมชื่อลาบลาบโต๊ะแดงจริงเขาเน้นสีแดงหมดเลย แก้วยังเป็นสีแดงเลยเขามีสองโซนนะก็คือโซนห้องแอร์ห้องแอร์เนี่ยจะมีประมาณสามโต๊ะแล้วก็โซนด้านนอกนี่ก็คือแบบนั่งได้เต็มเลยแล้วก็ถึงจะเป็นร้านร้านเล็กๆเนาะแต่ก็ยังมีที่จอดรถให้น่าจะประมาณได้สักสิบคันร้านนี้มันก็จะอยู่หลังมอขอนแก่นเย็นๆก็น่าจะคนเยอะอยู่โอ้ผัดชงเชงชงเชง
A few moments later.
โอเคทุกคนก็ระหว่างที่เรานั่งรอสักประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับอาหารก็มาครบแล้วเราสั่งมาเป็นข้าวผัดกระเทียมหน้าเนื้อสเต็กเทนเดอร์ลอยสเต็กเนื้อพิคันย่าไข่ดองซึ่งจานเนี้ยเขาจะจำกัดแค่วันละสิบชิ้นต่อวันเนาะเพราะฉะนั้นถ้าใครจะมากินอาจจะต้องจองนะครับแล้วก็เป็นเสือสิ้นลายแล้วก็มีไส้กรอกเนื้อแล้วก็ต้มเนื้อโต๊ะแดงนะแล้วก็จะมีเอ่อเป็นน้ำจิ้มของทางร้านที่เป็นเป็นสูตรของทางร้านอะไรเงี้ยน้ำจิ้มแจ่วมะขามกับน้ำจิ้มขมที่ทางอีสานก็จะชอบกินอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะลองชิมทีละเมนูแล้วกันนะครับเริ่มแรกที่นี่ก่อนเลยครับใกล้มือเป็นไส้กรอกเนื้อนะครับ อืม
เขาเป็น feel ไส้กรอกอีสานเนาะ
อืม
แต่เขาเป็น feel แหนมนะ
อร่อยมากคือแบบไส้กรอกอีสานผสมแหนมแล้วก็จะมีความเป็นแบบ
หนึบหนึบ
หนึบๆของเนื้อเนาะ มาเดี๋ยวเรามาต่อกันที่เมื่อกี้เราแอบชิมต้มแซ่บไปแล้วต้มเนื้อนะต้มเนื้อต้มเนื้อตัวแดง รสชาติก็คือแบบ feel แบบเข้มข้นมาก นี่ มันเปรี้ยวเผ็ดกำลังดีเลยอะแต่ว่า อันนี้เราแนะนำสำหรับคนที่กลัวเรื่องไขมันเนาะอาจจะต้องเลี่ยงไปอะไรเงี้ยเพราะว่าเหมือนไขมันมันก็ลอยเยอะ แต่ถ้าไม่ได้กลัวลุยเลยอร่อยมาก
มันหอมมากเลยอะ
ใช่ไหมว่าอร่อยมากเลยนะ
เนื้อเนื้อมันหอมมากเลย
เมนูต่อไปกินอะไรดี ลองชิมเนื้อสเต็กอันนี้ไหม
หนู
อันนี้เป็นสเต็กพิคันย่านะครับ เนื้ออย่างเดียวดีป่ะ
นุ่มมากเลยอ่ะ นุ่มเลย
เออก็ต้องจุ่มไข่ดองจุ่มไปเลย
ใช่ปะ
ไม่ต้องถ่ายหรอก ถ่ายก็ได้
อืม อืม นุ่มมาก
ขอลองมา เป็นคน กลัวอ้วนนะแต่ก็ชอบกินมันไม่รู้เป็นไร
อืม
อืม
โคตรนุ่มอ่ะ
นุ่มมากอ่ะ ลองจิ้มขมนะ มันอร่อยมากอ่ะ เดี๋ยวจะมาต่อกันที่ข้าวผัดนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงข้าวผัดหน้าเนื้ออันนี้ก็จะเป็น
ข้าวผัดกระเทียม
ตัวข้าวผัดกระเทียมนะครับแล้วคิดว่าน่าจะใช้เป็นน้ำมันของ
เออน่าจะเป็นน้ำมันเนื้อ
วัวปะน้ำมันเนื้อ
อืม อืม ข้าวผัดอร่อยมาก อืมข้าวผัดโคตรอร่อยเลยอ่ะ หิวข้าวปะวะ
แม้แต่เรากินข้าวจากโรงแรมมาอิ่มแล้วนะ
อืม ข้าวผัดคือแบบ
ข้าวผัดอะอร่อยมากอะกลิ่นหอมเนื้อมาก
หอมเนื้อหอมกระเทียมอ่ะ
แล้วตัวข้าวอะก็คือเป็นเม็ดๆเลยนะ
อืม
มา เมนูต่อไปเลยดีกว่าเอาเสือสิ้นลายเอ่อเหมือนเขาให้มาพร้อมกับน้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มแจ่วมะขามเนาะเดี๋ยวลองชิมก่อนแล้วกันว่าน้ำจิ้มอะไร อืมจิ้มขมโอ้โหเยอะไปขมเลย
อันนี้เนื้อจะเหนียวเหนียวกว่าที่กินมาทั้งหมดก่อนแต่ว่าถ้ากินกับมันอ่ะมันเด้งมากเลยอ่ะเห็นไหมล่ะ
เอาจริงเหมือนเป็นเป็นร้านที่เหมาะกับคนแบบชอบกินเนื้อมากๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะแบบเนื้อดีหมดเลยอร่อยมาก เดี๋ยวมาลองอันสุดท้ายนะครับเป็น
สเต็ก tenderloin
สเต็ก tenderloin เนาะเป็นเมนูแรกที่เราเห็นรูปแล้วเราก็กดสั่งเลยนะครับ ดูความแบบย่างมากำลังดีเลย
เขา
เขาโรยเกลือโรยพริกไทยมาแล้วนะเราก็ซัดเลย
ตอนแรกตีกันแทบตายว่าจะเอาเนื้อตรงไหน
ลองก่อน
จริง อืม อืมมาก
ใช่ไหมอร่อยมาก แบบ
อันนี้แบบต้องสั่ง
ต้องสั่งต้องมาคือ คนรักเนื้อไม่ควรพลาดอ่ะมันอร่อยมากอร่อยจนอยากอยากวิ่งตะโกนวิ่งไปตะโกนหน้าร้านเดียวอ่ะอร่อยโว้ย
ไม่ต้อง มันจะเหนื่อย
อร่อยจนทุกคนแบบ เราอยากบอกให้ทุกคนมาจริงอ่ะแล้วอย่างเนื้อปกติเวลาถ้าย่างเนื้อไม่สุกอ่ะมันจะถ้าย่างเป็นแบบ
มีเดียมเหรอ
มีเดียมอ่ะมีเดียมแรมันก็จะเหนียวอะไรเงี้ยเอออันนี้ก็คือแบบเนื้อนุ่มมากอ่ะ
บางทีมันจะ เหนียว เขาทำอะไรอ่ะ
เหมือน beauty blogger อะที่เราเอามือบังบังพวกลิปพวกอะไรเงี้ยไม่อันนี้เราบังนิบ
มันเป็น เนื้อ
เนื้อ อร่อยโว้ย อยากจะวิ่งออกไปตะโกน
กลัวอย่างเดียวกลัวเขาไล่ออกจากร้าน
ต้มแซ่บก็อร่อยนะ ต้มแซ่บก็ดีอะไรเงี้ย
จิ้มทำไมไม่จิ้มหรอก
น้ำจิ้มแล้วเหมือนก็ดีนะหมดแล้วด้วย แล้วเวลากินเนื้อเนี่ยข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือเวลาเรากินไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะเริ่มเลี่ยนใช่ปะ
อ่า
ด้วยความมันมันเยอะอะและการสั่งพวกต้มแซ่บอะไรมาโอ้โหช่วยตัดเลี่ยนได้ดีอะกินต่อได้ อ๋อนี่ไงมันใช่จริงๆด้วยเขาใช้น้ำมันเนื้อเนี่ยมันวัว
อืม
เนี่ยมันจะมีมันวัวอยู่ในนี้ เขาใช้น้ำมันเนื้อในการผัดข้าว
หอมมากเลยนะ
อืม
เพราะแบบเขาก็ผัดกระเทียมหอมด้วยนะ
อุ้ยลืมไปอ่ะ
เอาแล้วเอาเอา
อืมขม แบบถ้าคนชอบน้ำจิ้มขมอาจจะชอบแต่เราอะแค่ยังไม่เคยอืมเราไม่เคยกินอะไรเงี้ยเพราะว่ากรุงเทพมันไม่ค่อยเต็มที่มันก็แค่น้ำจิ้มแจ่วธรรมดาเนอะจิ้มแจ่วมะขามอะไรเงี้ยใครมาขอนแก่นนี่ก็คือไม่อยากให้พลาดร้านนี้เลยนะไม่กินเนื้อก็มาได้นะเหมือนมีเมนูหมูอยู่เนาะไม่กินเนื้อก็มาได้นะครับแต่ว่าถ้าแบบคนกินเนื้อคิดว่าต้องมาแหละเพราะมันอร่อยมาก
ไม่ชินไม่ชินรสชาติ
พูดถึงข้างล่างปลาคาร์ฟเต็มเลย
ฮะ
ปลาคาร์ฟ
ปะครับ
ปลาคาร์ฟ ปลาเรียบร้อย โอเคทุกคนเราก็มากันที่ร้านคาเฟ่ที่ชื่อว่า Good Bean Cafe นะครับจริงๆร้านนี้เราจะมาเมื่อวานนี้แล้วแหละแต่ทีเนี้ยคนแบบเยอะมากเมื่อวานเป็นวันอาทิตย์เนาะวันนี้มันเป็นวันจันทร์ก็เลยไม่ค่อยมีคนนะแต่ช่วงที่เรามาก็เที่ยงบ่ายโมงคาเฟ่ที่นี่ก็คือแบบค่อนข้างใหญ่นะทุกคนแล้วก็เขาจะใช้เป็นงานไม้อะเนาะ
เขามี workspace ด้วยก็คือตรงนี้
อืม
มันเป็นเหมือนแบบมานั่งทำงานได้
ชั้นสองอะเนาะชั้นสองขึ้นมานั่งทำงานได้ ก็อาจจะต้องสั่งอาหารเขาหรือสั่งขนมอะไรเงี้ย แต่ทีเนี้ยความพิเศษของเขาอะก็คือมันเป็นกาแฟแชมป์อะเหมือนเขาไปแข่งอะแล้วก็เหมือนบาริสต้าเขาอะน่าจะเป็นบาริสต้าแหละเป็นแชมป์อะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เราแบบเออน่าสนใจก็เลยมาส่วนตัวพื้นที่นั่งอะค่อนข้างกว้างนะทุกคนมีทั้ง
โต๊ะเยอะมาก
ชั้นหนึ่งชั้นสองแล้วก็จะมีในส่วนของอาคาร บี ด้วยแต่ว่าเมื่อกี้เราเดินไปดูแล้วมันยังไม่เปิดด้วยความคนมันน้อยอะนะเขาคงไม่ได้อยากเปิดอะไรเงี้ย
อืมแต่ถ้าแบบเสาร์อาทิตย์ที่คนเยอะๆอะแสดงว่าเขาก็เปิดเต็ม
ใช่เมื่อวานนี้มาแบบคนแน่นเลย
รถกันไม่มีที่จอด
มองเข้ามาแล้วก็คือแบบเออเราผ่านไปดีกว่าเดี๋ยวเรามาวันนี้ดีกว่าอะไรเงี้ยเหมือนน่าจะเป็นคาเฟ่ดังของขอนแก่นแหละแต่ทีนี้เราไม่รู้ไงดันมาวันอาทิตย์อืมหอมเนี่ยอ๋อเราลืมบอกลืมเล่าให้ฟังเราสั่งอเมริกาโน่นะทุกคนของลุงเขาก็เป็นโรสมาเจนต้าเออแล้วเราก็สั่งเนี่ยเป็นช็อกโกแลตบอลน่ะมันน่ากินน่ารักอะไรเงี้ยก็เลยสั่งมาแล้วก็อีกเมนูหนึ่งเป็นเค้กมะพร้าวอีกแล้วครับเหมือนไปที่ไหนก็ไม่รู้จะสั่งอะไรก็สั่งเค้กมะพร้าวมากินอะไรเงี้ยน่าจะกินง่ายเหมาะกับทุกคนอะไรเงี้ยจริงๆกาแฟเขาก็มีหลายแบบนะมีทั้งกาแฟดริปกาแฟชงเครื่องแล้วก็มีทั้งกาแฟแบบถ้าจะเป็นกดจากไนโตรอะลองชิมโรสมาเจนต้านะครับ
แล้วช็อตไปซะนาน
อืมสดชื่นอะ
เขาบอกว่ามันเป็นผลไม้รวมโซดาแต่ว่ารสชาติก็คล้ายๆน้ำพันธุ์อยู่นะ
ช็อกโกแลตช็อกโกแลตบอลอ่ะเขาเขียนว่าเป็นช็อกโกแลตทัฟเฟิลอ่ะ dark rum เป็นลูกกลมๆอืมอืมมันได้กลิ่นรัมจริงๆอ่ะแต่ว่ากลิ่นไม่แรงอ่ะอันนี้เป็น
มัทฉะบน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 
รสชาติบอลบอลใช่เมื่อกี้เขาพูดอยู่อ๋อข้างในมันเป็นมัทฉะอร่อยเดียว
รักลำรสชาติเป็นไง
ช็อกโกแลตแต่ว่าจะได้กลิ่นของตัวรัมอ่ะ
ทัฟเฟิลอ่ะ
ไม่ได้กลิ่น
เออแล้วไม่ได้ให้กูกินด้วยแหละอืม
ก็ถามมากินไหม
ลืมไปว่าแยกไม่ได้
งั้นลองชิมเช็คเช็คช็อกโกแลตเนี่ย
เช็คช็อกโกแลตคืออะไร
ไม่ไอ้เค้กมะพร้าว
เช็คช็อกโกแลตเราแต่ไง
จิ้มเลยไม่ได้หรอไม่ต้องแกะซองมันจะได้ไม่เลอะเขาให้ช้อนมาอันเดียวใช่ปะ
ใช่เขาให้หนูกินคนเดียวโอ้โหจะเสี่ยงจะเสี่ยง
อร่อยไหมเดี๋ยวแบบเมื่อวานเนี่ยจะถามเธอว่าอร่อยไหมแต่ก็อยากจะพูดเองว่าอร่อยมากรวมกันแม่งเลยอร่อยมากไหม
มันหอมมะพร้าวมากเลยอะ
อืม
เนื้อเป็นตอนๆเลย
ถึงว่าถึงว่าทำไมคนเยอะเมื่อวานเขาน่าจะเป็นใช้แบบ
ครีมแบบไอครีมมันอร่อยมากเลยกินยัง
น่าจะใช้เป็นของดีด้วยแล้วก็
เนี่ยเนี่ยอันเนี้ยอร่อยมาก
อ้าวนึกว่าจะให้กินน่าจะใช้เป็นของดีด้วยแล้วก็พยายามรักษาคุณภาพด้วย
อืมไม่ต้องกินครีมเดี๋ยวมันอ้วน
อืมอร่อยจริงอ่ะหอมใบเตย
อ่ะคนหนึ่งหอมมะพร้าวคนหนึ่งหอม
ไม่ตัวเนื้อเนื้อเค้กอะเนื้อแป้งอะมันหอมใบเตยแล้วก็เหมือนมะพร้าวอะมันก็เขาก็ใส่มาเป็นเนื้อมะพร้าวชั้นๆเลย
แป้งเหรอ
โอเคก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายของทริปขอนแก่นแล้วนะทุกคนก็สนุกมาก เรารู้สึกว่าเออผู้คนก็น่ารักอาหารก็อร่อยอะไรเงี้ยเหมือนแบบมันเป็นการมาขอนแก่นครั้งแรกที่เรารู้สึกว่าเราประทับใจมากเลยนะก็ถ้ามีโอกาสเราก็อยากกลับมาอีกอะไรเงี้ยรู้สึกว่าขอนแก่นมันก็มีอะไรให้น่าเที่ยวนะธรรมชาติก็สวยงามอยู่แล้วก็ถ้าในเมืองนี้ก็แต่ว่า feel มันก็จะคล้ายๆกับกรุงเทพนิดนึงเนาะความสะดวกสบายหรือพวกร้านค้าต่างๆมันก็เยอะแต่ที่เราชอบเลยก็คือพวกอาหารเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีเอกลักษณ์อะก็เลยทำให้รู้สึกว่าเออขอนแก่นมันก็ก็ดีไม่แพ้ที่จังหวัดอื่นเลยที่เราเคยไปอะไรเงี้ยถ้าทุกคนมีโอกาสก็อยากให้ลองมาเที่ยวนะครับขอนแก่นส่วนทริปหน้าถ้าเราจะไปที่ไหนอีกก็ฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะครับวันนี้เราก็คงจบทริปขอนแก่นที่ ตรงนี้เลยที่ร้านนี้เลยอะไรเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวถ้าครั้งหน้าเราจะพาทุกคนไปไหนอีกก็ฝากทุกคนติดตามเราด้วยนะวันนี้เราไปแล้วบ๊ายบาย
แต่ทีมกินไม่ได้อะคือ ไม่ได้แหละ